สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติรัตน์ พรหมสาร วันนี้จะมาแสดงวิธีการหาจำนวนสมาชิกของเซต ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โจทย์นะคะ จากการสำรวจผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จำนวน 3,000 คน พบว่ามีผู้ถือหุ้นของบริษัทก ข และค ดังนี้ ผู้ถือหุ้นบริษัทก มีจำนวน 200 คน ผู้ถือหุ้นบริษัทข มีจำนวน 250 คน ผู้ถือหุ้นบริษัทค มีจำนวน 300 คน ผู้ถือหุ้นบริษัทกและข มีจำนวน 50 คน ผู้ถือหุ้นบริษัทขและค มีจำนวน 40 คน ผู้ถือหุ้นบริษัทกและค มีจำนวน 30 คน และไม่มีผู้ถือหุ้นทั้ง 3 บริษัท จากจำนวนผู้ถือหุ้นที่สำรวจ ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ของ 3 บริษัทนี้มีจำนวนเท่าไหร่ จากโจทย์ บริษัทก แทนด้วย NA เท่ากับ 200 คน บริษัทข แทนด้วย NB เท่ากับ 250 คน บริษัทค แทนด้วย NC เท่ากับ 300 คน บริษัทกและข แทนด้วย NA intersect B เท่ากับ 50 คน บริษัทขและค แทนด้วย NB intersect C เท่ากับ 40 คน บริษัทกและค แทนด้วย NA intersect C เท่ากับ 30 คน ทั้ง 3 บริษัทแทนด้วย NA intersect B intersect C เท่ากับ 0 คน ผู้ถือหุ้นของบริษัทอื่น ๆ แทนด้วยเอกพจน์สัมพัทธ์เท่ากับกี่คน จากสูตร NA union B union C เท่ากับ NA บวก NB บวก NC ลบ NA intersect B ลบ NA intersect C ลบ NB intersect C บวก NA intersect B intersect C แทนค่านะคะ NA เท่ากับ 200 คน บวก NB เท่ากับ 250 คน บวก NC เท่ากับ 300 คน ลบ NA intersect B เท่ากับ 50 คน ลบ NA intersect C เท่ากับ 30 คน ลบ NB intersect C เท่ากับ 40 คน บวก NA intersect B intersect C เท่ากับ 0 คน จะได้เท่ากับ 630 คน ดังนั้นจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด 3,000 คน ลบ 630 คน เท่ากับ 2,370 คน เขียนในแผนภาพเวนออยเลอร์ได้ดังนี้ วงแรกแทนบริษัทก วงที่ 2 แทนบริษัทข วงที่ 3 แทนบริษัทค พื้นที่ข้างนอกแทนบริษัทอื่นๆ ทั้ง 3 บริษัทเท่ากับ 0 คน บริษัทกและบริษัทขเท่ากับ 50 คน บริษัทกและบริษัทคเท่ากับ 30 คน บริษัทขและบริษัทคเท่ากับ 40 คน บริษัทกบริษัทเดียวเท่ากับ 200 คน ลบ 80 เหลือ 120 คน บริษัทขบริษัทเดียวเท่ากับ 250 คน ลบ 90 เหลือ 160 คน บริษัทคบริษัทเดียวเท่ากับ 300 คน ลบ 70 เหลือ 230 คน บริษัทอื่นๆ เท่ากับ 2,370 คน ตอบ ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่นๆ ที่ไม่ใช่หุ้นของ 3 บริษัทนี้ มีจำนวน 2,370 คน